ฮัลโหลค่ะ Life in America by Kate มาแล้วจ้า หายกันไปนานเลย คิดถึงกันบ้างไหมคะ ก็ยังไงดีล่ะ ทุกคนก็อยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยมีความสุขกันนะคะ ตัวเองเองก็เหมือนกัน ก็มีความเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างนะคะ แล้วก็รวมทั้ง นะ COVID-19 อย่างที่ว่าก็คือเข้ามาบั่นทอนจิตใจเข้ามาทำให้การเป็นอยู่ของเรานี่เปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งคิดว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าจะต้องมาทำตัวซึมเศร้าชีวิตนี้คงไม่มีความสุขแน่แน่นอน ชีวิตนี้คงไม่มีความสุขแน่นอนนะคะ ก็คิดว่าลุกขึ้นมาทำชีวิตประจำวันให้เหมือนเดิมดีกว่า ถึงแม้จะไม่เท่าเดิม เพราะว่าต่อไปนี้เราจะต้องมีนี่ หน้ากาก เราก็ต้องสวมหน้ากากเข้าหากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นว่าไปเดี๋ยวออกไปเดินก็จะใส่หน้ากากนี้นะคะ ตอนนี้ขอเห็นหน้าเห็นตาเห็นหน้าเห็นตาคุยกันก่อนสักนิดนึงก็แล้วกัน เดินออกมาจากบ้านนะคะ ก็ วันหยุดนี่ก็เดินออกมาเรามาเดินเล่นดูว่ายังไงก็เจออะไรสวยๆงามๆหลายอย่าง นี่กำลังมองดอกไม้ข้างหลังอยู่ว่าชอบมากทีเดียวก็เลยเอาล่ะปักหลักตรงนี้คุยกันกับเพื่อนๆก็แล้วกันนะคะประเดี๋ยว จะเดินออกกำลังกายแล้วก็มาชมบรรยากาศบริเวณนี้กันลองดูนะคะ ให้หายคิดถึงว่ายังไงกันบ้าง ก็คงต้องใส่หน้ากากแล้วก็เดิน พาเพื่อนๆชมบริเวณที่จะออกกำลังกายนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอให้เราทำจิตใจให้เข้มแข็ง เพราะว่าโรคนี้ มันยังอยู่กับเราอีกนาน และภาวะแบบนี้ก็แน่นอนที่สุดคือเป็นที่หวาดวิตกนะคะ ขอให้เราวิตกได้แต่ว่าอย่าประมาทนะคะ แล้วก็ ยังไงอะทำตนให้ มีสุขภาพที่ดีนะคะ แข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ออกกำลังกายทานอาหารที่เป็นประโยชน์ กินร้อนช้อนกลาง ช้อนกลางคือช้อนใครช้อนมันนะคะ แล้วก็พยายามรักษาตัวเองนะคะ ไปที่ไหนยังไงก็เซฟตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเนาะไม่กล้าออกไปไหนเลย ก็อาจจะอดตายได้ที่บ้าน หรือ ไม่คบกับใครเลยค่ะ คนเราไม่สามารถที่อยู่คนเดียวได้ในชีวิตนี้นะคะ ในโลกนี้เราจะต้องมีเพื่อน จะต้องมีผู้ร่วมโลกของเราที่จะร่วมกันแบ่งปันกันหายใจ ฉะนั้นเราก็คงต้องแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับคนอื่น แบ่งปันความรู้ แบ่งปันความรัก แบ่งปันความสุขนะคะ หรือว่าแบ่งปันข่าวสารต่างๆที่เรารู้ เพื่อนอาจจะไม่รู้ก็แบ่งแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ซึ่งเราจะต้องอยู่รอดไปด้วยกัน สู้ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินกันบริเวณนี้เนาะ ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะว่าเดินผ่านมาแล้วเห็นต้นไม้ตรงนี้สวยมาก แล้วก็เห็นบ้านที่เป็นบ้านอิฐสวยมากถูกใจ นี่ก็เตรียมสัมภาระเผื่อว่าอาจจะต้องเจออะไรจะได้ซื้อ แล้วก็โทรศัพท์มันจะหมดถ่านจะหมดนะคะ ก็เลยต้องเตรียมของเตรียมอะไรมานิดนึง ก็เป็นการเดินที่น่าเตรียมพร้อมมากค่ะเดี๋ยวเรามาลองชมวิวกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราเที่ยวๆไปด้วยกันเนาะ ถือว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วกันค่ะ นี่คือ Life in America by Kate ในช่วง COVID-19 ตอนนี้ค่ะ นี่น่าจะเป็นต้นพุทธรักษา น่าจะเป็นดอกพุทธรักษานะคะเนี่ย แล้วนี่เลยบ้านนี้ชอบมากเลย นะคะ แล้วก็ รถ แถวนี้ก็จอดกัน กักตัวกันอยู่บ้านกันตั้งแต่ วันที่ 20 มีนานะคะ ก็ที่นี่ก็ประกาศให้SIP นะคะ Shelter in Place ก็ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมไปจนถึง 15 พฤษภาคมค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนออกไปเป็นสิ้นเดือนพฤษภาคมหรือเปล่า แต่ตอนนี้ทาง government ยังไม่ได้ออกมานะคะ แต่ที่เป็นซานฟรานซิสโกเนี่ย จะถึงวันที่ 31 พฤษภาคมแล้วค่ะ นี่ดอกนี้นี่เป็นไง ดอกอะไรก็ไม่ทราบ สวยงาม ชอบมากค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สวยจริงๆ ได้กลิ่นกุหลาบหอมฟุ้งเลย วางทิ้งทีวีกันแบบนี้เลยค่ะ จอบะแห้งเลย นี่คือถนนใหญ่นะคะบนถนนซันเซ็ตไม่น่าเชื่อเลยว่าเหมือนกับเป็นป่าดงดิบเลยต้นไม้ มากมาย ข้างหลังนี้ก็จะเป็น The Comedy Store นะคะ ที่มีชื่อเสียงบนถนน Sunset หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Sunset Strip ตอนนี้ก็ temporary close ค่ะ Night Club and Bar ต่างๆ ที่อยู่ใน West Hollywood นี้ bye bye ค่ะ ปิดทั้งหมดเลย เข้ามาข้างใน ฝุ่นคลึกค่ะ มีแต่ความว่างเปล่าและความเงียบเหงา ข้างหลังตรงนี้ เห็นแล้วแหมนะคะคิดถึงคาวบอย cowgirl ทีเดียว บรรยากาศ นี่มี take out นะคะ มีคนขึ้นไปด้วยอ่ะ ตรงนี้มีแต่แจสมินนะคะ หอมมากๆ หอมฟุ้งจรุงใจ แต่ตอนนี้เริ่มคันตาแล้ว เพราะว่าดอกไม้เยอะมากเลยที่เดินผ่านมา วันนี้ดีใจที่ได้ออกมาเดินนะคะ แล้วก็จะแบ่งปันวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะค่ะ
เอาละขอให้ทุก
ก็เดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดินเดินหยุดหยุดก็ผ่านดอกไม้ ผ่านต้นไม้ ผ่านร้านรวงอะไรต่างๆนะคะ รวมทั้งบาร์และไนท์คลับที่ไม่สามารถที่จะเปิดกิจการดำเนินกิจการกันได้
ก็
หลายๆคนก็ ใส่หน้ากากนะคะ แต่อีกหลายคนก็ยังไม่ยอมสวมหน้ากากกันหวาดวิตกได้ แต่ไม่ต้องถึงขนาดที่ จะ วิตกจนเกินไปจนทำให้ครอบครัวจนทำให้ตัวเราไม่มีความสุขนะคะ ก็อยู่อย่างไม่ประมาท อยู่อย่างไม่ประมาท คนจะเดินผ่านมาแล้วเราก็หลบเราไปแล้วนะคะ น้องหมาก็ยังเดินยังออกมาเดินกันอยู่มากมายออกมาวิ่งออกมาเดินกันนะคะ ซึ่งหลายคนก็ใส่หน้ากากหลายคนก็ไม่ใส่อย่างที่บอก เพราะว่าเขาคิดว่าคนใส่หน้ากากนั้นเป็นคนป่วยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการควบคุมไม่ให้การแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะจนกระทั่งมีกฎหมายออกมาเอาละค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ คนที่กักตัวอยู่บ้านก็อยู่บ้านอย่างมีความสุขก็ทำนู่นนี่นั่นไปพอดี นี่ก็ทำงานแล้วได้หยุดวันนี้ก็อยากจะออกมา เอ็กซ์ไซส์บ้างนะคะแล้วก็ออกมาเปิดหูเปิดตาบ้างอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกถ้ามันอยู่บ้านอยู่เฉยๆก็ให้เขาเดินไปหน่อยเนาะ ถ้าอยู่บ้านอยู่เฉยๆก็หดหู่ใจ ออกมาทำอะไรอะไร อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น แต่ก็คิดว่าผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้คือหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะเพราะว่ามันไม่หนีไปไหนมันคงอยู่กับเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเราจะต้องปรับตัวการใช้ชีวิตของเราอย่างไรให้มีความสุขนะคะ
จะต้อง
เราก็ต้องสู้ๆแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะคะเราต้องอยู่ไปให้ได้ค่ะอยู่ให้ได้แต่ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกมีอะไรก็แบ่งปันเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรงทำจิตใจให้เข้มแข็งค่ะแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะยังไงจะไม่หนีหายไปไหนสัญญาสัญญาสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เอาละค่ะสัญญาแล้วไงเจอกันนะจ๊ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยค่ะ นะจ๊ะโอเคลาไปก่อนวันนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย